สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาว คลิปนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะทุกคนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเนาะ ที่ซื้อมาตอนที่ไปธนาคารนั่นแหละพี่น้อง ซื้อมาให้ป้าเลื่อนถุงหนึ่ง แล้วก็ให้ตัวเองถุงหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เลยเอามากินตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วล่ะ ย้านคนได้ยินพี่น้อง เพราะว่ามีคนอยู่ทางข้าง <laughs> มาคลิปที่สองเป็นป้าเนาะพี่น้อง มาคลิปทำอิดเป็นสาวอยู่ มาคลิปที่สองเป็นป้าใส่แว่น มาเด้อพี่น้อง เกี๊ยวเขาเจ้าก็มีให้ ผักบ่มีพี่น้อง มีแต่เกี๊ยวนี่ เพิ่นมีเกี๊ยวให้นำ แล้วก็มีเครื่องปรุง พริก น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มเนาะพี่น้อง น้ำซุปหั้นเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยอุ่นใหม่ อุ่นแล้วก็เลยเทใส่ถ้วย นี่ค่ะพี่น้องคะ ราคา 40 บาท มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน คิดอยากกินหลายมื้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ที่จริงหั้นกินตอนมันร้อนๆ น่ะสิแซ่บพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนะ อาโกย พี่น้อง <laughs> แม่ สายอันนี้บ่ได้เสียบได้นี่นะ <laughs> สิเสียบหรือบ่เสียบดีนี่นะพี่น้องจ๋า สิได้ยินอยู่บ่ เดี๋ยวเสียบก่อนเนาะ ย้านบ่ได้ยิน ป้าเลื่อนทันได้กินซ้ำพี่น้อง ลาวยังเบิ่งช้างลาวอยู่ เบิ่งข้างก่อนพี่น้องจ๋า <laughs> ตลกแฮงเลย นั่งอยู่อันทางหลังแอร์นี่พี่น้องเอ้ย คันขวมลงนี่นี่คือสิเป็นตาหัวเนาะพี่น้อง ขวมลงนี่นะก็เป็นตาหัวแล้วบ่ได้กินแล้ว มา ที่จริงนะกินตอนร้อนๆ นะพี่น้อง มันสิแซ่บก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้มันเย็นแล้วเนาะ ก็เลยอุ่นน้ำใหม่นี่ บ่ได้กินเฮิงอีหลีพี่น้อง เป็นเดือนแล้วบ่จักก๋วยเตี๋ยวอันหมูนี่นะ ส่วนหลายกินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ เพราะว่าร้านมันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย พู้นอยู่ทางย่างไปธนาคารพู้นเนาะ อยู่แถวนี้มีแต่อันร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่เด้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกัน กินตอนเที่ยง ป้าเลื่อน ยายเลื่อน เพิ่นเบิ่งอันนะพี่น้องเอ้ย FC ช้างบัวบาน <laughs> มาเด้อพี่น้อง ลูกชิ้นก็มี ลูกชิ้นสี่ลูกพุ้นได๋พี่น้องเอ้ย ลูกชิ้น เอ้ย ลูกชิ้นจักลูก ลูกชิ้นสาม แล้วก็มีเนื้อหมู แล้วก็มีหมูสับนะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า โอ้ย ย้านบ่เห็นนี่ พี่น้อง ชิมมันก่อนเด้อ แซ่บอยู่พี่น้อง เข้มข้นอยู่นะ ก็เลยบ่อยากปรุงดอก มันอันนั้นแหละพี่น้องมันเข้มข้นแล้วข้อยก็เลยบ่ได้ปรุงเลย สมนัวแล้ว พี่น้องจ๋ามาเด้อกินนำกัน ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย สั่น หิวแห้งแล้วเด้ หิวจัดแล้วสั่นนะข่อย ลูกชิ้นหมู ไวแห้งนี่ข้าวเดียวลง4 นาทีแล้ว กินหลายบ่ดีเลยพี่น้องเลยกินหลายสิอ้วน หมูแพงเขาเจ้าคือให้หมูหลายอยู่จ้ะเนาะพี่น้องหมูอะ คือว่าหมูแพงให้หลายเติบ ราคา 40 บาทเป็นเงินลาวก็ประมาณ 13,000 นี่แหละพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เงินมัน ราคาเป็นราคา เงินไทยไปอยู่ลาวเป็นราคาเนาะพี่น้อง เลื่อนเงียบเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย เบิ่งแต่อันนั้น เบิ่งแต่บัวบานมันเป็น FC บัวบาน หานั่งกินหัวพี่น้องยองยอกิน <laughs> คันตดออกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านั่งจองยอ <laughs> นั่งจองยอกินคือสิแลนนะ เส้นก็เจ้าให้หลายก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะเครื่องหลายแต่ว่าเส้นน่ะบ่หลายพี่น้อง อันนี้ เส้นก็เจ้าให้หลายแต่ว่ามันเส้นบ่นุ่มคือก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ผักแกล้มก็บ่มีให้ มีแต่เกี๊ยวพี่น้องเอ้ย เฮียนี่ อย่าเฮียไหม เริ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ยุ่มกันย่านรถออก ยังกินบ่เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย เหลือให้หลายโพด มื้อนั้นก๋วยเตี๋ยวไก่ปันให้เส้นน้อย เครื่องผัดหลาย มื้อนี้จนได้เครื่องน้อยก็บ่น้อย สมควรอยู่เครื่องก็ได้ คุ้มอยู่ หมูมันแพงเนาะพี่น้อง หมูแพงกว่าไก่บ่ พี่น้องจ๋า เห็นแนวนี้ก็ กินหยังก็กินบ่ได้หลายเด้ เบิ่งคือสิกินหลาย ความอยากน่ะ ผัดกินอีหลีผัดกินบ่ได้เบิดพี่น้องเอ้ย ข้อยหั้นเป็นคนแนวนี้ มาจ้า บ่มีผักแกล้ม เสียดายบ่มีผักแกล้มพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หมูชิ้นใหญ่ๆ เน้นๆ อร่อยมากค่ะทุกคน หมูนุ่มๆ พี่น้อง หมูนุ่มมากเลยค่ะ หยุ่มก่อนพี่น้อง ย่านตอนออก <laughs> อีหลีเด้ คันว่าหยุ่มเลยออกแน่นอนเลยเนี่ย ลูกซาน บ่แม่นลูกชิ้น หอมมะนาวพี่น้องเอ้ย หอมน้ำมะนาว หอมน้ำมะนาว ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ก็แซ่บอยู่ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งก็แซ่บอยู่พี่น้อง กินตลอด กินเรื่อยๆ ก็เบื่อไว อิ่มแล้วค่ะทุกคนก็ยังเหลืออยู่นะคะ กินบ่หมด บ่ไหวแล้วแน่นพุงเลยพี่น้อง ชาเขียว ชาเขียวปั่นนะคะ อุดมสมบูรณ์แห้งพี่น้องเลย อุดมสมบูรณ์แห้งกับบ่ไหวเกินไปสบายเกินไปก็ไม่ไหว ทุกข์เกินไปกับบ่ กับเมื่อยอีกสบายโพดกับ สบายดีโพด มันยังไงก็ ทุกข์ร้ายกับบ่ดีเมื่อสบายร้ายกับบ่ดีพี่น้อง ผู้บ่าวเนี่ยมึง แซ่บอยู่ชานุ่มปั่นพี่น้อง ในใจอยากกินอเมซอนผู้ใดบ่กล้าย่างเข้าไปจักเป็นหยังอยากอายหั้นนะ เอาไว้กลางเดือนถือเลยอีกยังซื้อกินกันแล้วกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็กินแก้วละ40 บาทไปก่อนอเมซอนกับแก้วนึง60เนาะโอ้แพงกว่าไหนติ ถ้าเงินเดือนเราออกเราก็ซื้อกินได้อยู่เนาะ พี่น้องเอ๋ย กินก๋วยเตี๋ยวก็อิ่มแล้ว <coughs> อิ่มข้าวอิ่มแน่พี่น้อง เสียดายเด้กินมาเบิดอีกเลย อิ่มแห้งไงดิเหลือลูกชิ้นลูกหนึ่ง ใครอยากมากินเด้อพี่น้องเก็บเม็ดให้ โอเคเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเนาะใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าสบายดีเด้อบ๊ายบายพี่น้อง